วาดดอกบัวควีนสิริกิติ์เริ่มด้วยการใช้สีขาวทำวงรี จากนั้นเติมกลีบให้น้อง โดยจะเริ่มวาดกลีบตรงกลางก่อนนะคะ จากนั้นค่อยแผ่ขยายออกด้านข้าง โดยทั้งสองข้างเราจะพยายามวาดให้เหมือนกันที่สุด
ไม่ใช่อะไรนะ กลัวตัวเองงง
กลีบนี้เลยเพื่อน ขออนุญาตทำให้สั้นถ้าเพื่อนนะ จากนั้นใช้สีขาวแท่งเดิมปัดจากบนลงล่าง โดยปัดกระจายออกตามลักษณะของกลีบน้องนะ เปลี่ยนใหม่ ไม่ใช่บนลงล่างแล้วนะ เป็นการปัดจากนอกเข้าใน จากนั้นเราจะใช้สีเหลืองวนบริเวณด้านในของน้อง
อ่ะ หมายถึงเกสรอะ
ตรงกลางและขอบข้างระบายทับด้วยสีส้ม
ทับต่อด้วยขาวอีกหนึ่งรอบนะ
จากนั้นใช้สีม่วงปัดบริเวณปลายกลีบของน้องทุกกลีบเลยนะ โดยเป็นการปัดจากนอกเข้าใน กลบต่อด้วยขาวอีกหนึ่งรอบ เพราะว่าเราอยากให้สว่างที่สุดอะกลีบที่อยู่ด้านล่างสุดเราจะใช้เขียวอ่อนปัดเล็กน้อย ส่วนแถวบนขึ้นมาเราจะใช้สีเหลืองแทนนะ เติมชมพูที่กลีบดอกนิดหน่อย จากนั้นใช้เขียวเข้ม
ปัดทับกลีบน้องที่อยู่ชั้นล่างสุดอีกรอบ
เห็นเส้นอะไรขาวๆด้านบนนั้นเราขอใช้สีดำกลบน้องนะ
เอ๊ะ ทำไมน้องไม่แจ่มเลยนะ
ขออนุญาตระบายสีขาวทับอีกรอบนะ
นี่ก็กดลงไปสุดฤทธิ์เลย
ได้แค่นี้จริงๆสุดความสามารถละ พอดีอยากรู้ว่าถ้าเราระบายสีฟ้า
ประหนึ่งว่าเป็นน้ำเนี่ย
น้องจะดูดีขึ้นไหมนะ ก็เลยได้ออกมาตามภาพ
ซึ่งสองข้างไม่เท่ากันเลยเนื่องจากว่าปวดมือแล้ว ทำยังไงดีล่ะทีนี้
พยายามแก้สุดฤทธิ์
วนแล้ววนอีก ก็เลยตัดสินใจใช้ยางลบลบอีกข้างไปเลย
ภาพที่ได้ก็เลยออกมาประมาณนี้นะ